ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาอีกแล้ว มึงเอาอีกแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวกูต้องไปไหน เอาพระเอกกูไม่เหนื่อยอีกแล้ว แล้วแม่ง ปาแฟต ปาแฟร์ อันนี้ไหลหายรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ว่าอันนี้คือเรากำลังไปช่วยเมีย ไป เอาวะ เอาวะเอาอะไรวะ โอ้ยมันเป็นอะไรอะ แล้วนี่คืออะไรอะ อันนี้ให้มาทำไมมีของหรือเปล่า ไม่มี เป็น ฉากพ็อป ใจเย็นพี่ใจเย็น Hold up Hold up bro ไปนี่พังได้แน่นอน แต่กูก็ไปเจอไอ้นี่แน่นอน กูปาแฟตไปก่อนเลย ปาไปไหนล่ะปาข้างในนี้สิ โดด สวย อะไรอะไรอะไรมองดูอะไร What the hell โอ้พายุมาอีกแล้ว อะไร
The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution.
ทำยังไงก็ได้ให้ไฟไม่ช็อตเหรอ ก็ยอมช็อตนิดหน่อยเข้าไปเลยได้ไหม ดูทรงแล้วไม่น่าได้ ปิดไฟฟ้าโอ้โหมันปิดไกลจังวะ นั่นไง โอ้โหแม่งเยอะด้วย เฮ้ย กูมีนี่ อ้าวแม่งถอยไปไกลเลย โอ้ย ระเบิดแฟช โอม โอ้โห เฮ้ยเอาวะ อะไร แมบ ไฟหายโอ้โห ถามจริงใครต่อสายไฟเนี่ยมันต่อไกลจังวะ ตอนกลับไปนี่เจออีกรอบ อันแน่ไม่เจอที่นี่แต่เจออะไรไม่รู้ลบ จังหวะนี้ แม่งมาอีกรอบแน่นอน ลบโอ้ยมาแค่นี้ มึงเหนื่อยง่ายจังอะ โอ้ยระเบิด ระเบิดแฟต โอ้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  พี่โอ้โหไอเชี่ยนี่มาอีก ยิงแม่งเลย ไม่รู้กูฝากระเบิดไปด้วย ลูกหนึ่งไป โอ้ย โอ้ย ปิดประตู Alan Wake ปิดประตูอ้าวไม่มี cutscene เหรอ เอ้ย นั่นแน่ โอ้ยทำไมมันวุ่นวายจังเลย อันนั้นมัน อะไร กูมี flare นี่มึงเติม flare เข้าปืน flare ได้ไหมอ่ะ แใครเดินแล้ว อะไร จะบอกนะต้องขึ้นไปตรงนี้อ๋อไม่ต้องขึ้นมาตรงนี้ไงล่ะ โอ้โห แล้วกูใช้อะไร มีระเบิด มีระเบิดกูยิงแม่งตรงนี้แหละ โดนใครไม่โดนใครเลยยิงทำไม อุ้ยไอ้เหี้ย อ้าว ไปหมดได้ไงเนี่ย อย่าเชื่อใครในความมืด เหรอ คืออะไร เราจะเจอใคร Follow ไม่ follow เขาบอกอย่าเชื่อใครนี่กูตกลงมาเพื่ออะไรอ่ะ โอ้ย ไหนบอกอย่าเชื่อใคร อ๋อ เฮ้ยเพลงหายแล้วอะ เมื่อเราจะไม่หายอะไรอะ อะไร พี่ลืมใส่เสียงเอฟเฟกต์ ต้นไม้ตกพี่ เอ้ยปีนไม่ได้ได้ไงวะแล้วมีทำไมนะตาเอา อ๋อเปิดปุ๊บพังเลย ขับได้ไหม คันนี้
There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment.
เออจริง แฟลชแบงอะไรมาอยู่ในนี้ อะไร เอ้า เดี๋ยวเราไม่ต้องส่องก็ได้อะนะเพิ่งรู้เนี่ยโอ้โหเล่นมาจะจบอยู่แล้วก็เพิ่งรู้อ่ะ เออถือไว้เฉยๆก็ได้แล้วเนี่ย ส่องทำไมวะ ไหนดูดิ อันนี้ ส่องทำไมให้เปลือง memory เอ้ยแน่ อันนี้อะไร สนุกมากเลยเกมอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงมาโอ้โห ผมก็ตกใจหมด ปลา โอ้โหพี่มึงแม่นจังอะ อีกตัวหนึ่งครับ อะไรอะ มีตัวใหญ่ด้วย โอ้ ปาแม่นจังวะ เดี๋ยว ก็แม่นไปบางทีนะ ปัง เดี๋ยว โอ้โห ขออนุญาต